สวัสดีเช้าวันที่ 28 มิถุนายน 2564 นะครับ เมื่อวันที่ 26 27 26 วันที่ผ่านมาเราใส่ตัวนี้เข้าไป K-Max นะครับ กล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ทีนี้ด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยคือทำให้น้ำใส แล้วก็รักษาโรคปรสิตในตัวปลานะครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมกันหลังจากที่เราใส่ไปแล้ว 2 วันเนี่ย อาการของน้ำที่ขุ่นๆของเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ ปลาของเราเป็นยังไงครับเชิญชมครับ มาดูประสิทธิภาพของ เคลียร์แม็กนะครับของเราที่ใส่เข้าไปเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับณตอนนี้คือจากน้ำที่เรามีปัญหา เขียวๆเนี่ย ตอนนี้คือใสเลยนะครับ ใสปิ๊บเลย ทีนี้ มาดูเรื่องอัตราการกินของปลาบ้าง นะครับอัตราการกินของเขาเป็นยังไงมาชมกันเลย โอเคไหมครับ ก็จะมีทั้ง รุ่นพี่รุ่นน้องนะ ที่มาคอยงับจากมือ <coughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับเขาไม่ดื้อไม่สนไม่ เรื่องอะไร เชื่องถือว่าเชื่องจัดอยู่ในปลาจำพวกเชื่องตอนนี้ ก็ให้ไปปริมาณนี้ นะครับ ความใสของน้ำในตอนนี้คือแตกต่างมากจากเดิมนะครับหลังจากที่เราใส่ เคลียร์แม็กเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวนี้ นะครับใส่เข้าไปแล้วนี่ สดใสมากนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะขึ้น add ไลน์ไว้นะครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ ทักไลน์ผมมาเลยเดี๋ยวพร้อมส่งให้ราคา เดี๋ยวมาทักกันว่าเท่าไหร่มันไม่แพงนะครับตัวนี้ไม่ได้แพงมากมายนะครับ มีจำหน่ายมีขายพร้อมกับเดี๋ยวจะส่งให้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจ ส่วนปลานี่ก็ ที่นำมาเลี้ยงเนี่ยตอนนี้เนี่ย เป็นปลาคาร์ฟ ที่เป็นปลานำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ 100% นะครับปลาชุดนี้เป็นปลาญี่ปุ่นแล้ว <coughs> ที่ท่านจะเห็นเนี่ยส่วนมากที่ผมจะชอบเลี้ยงคือ มันก็จะเป็นปลา โชว่านะครับ โชว่าเนี่ยเขามีเสน่ห์ มันจะมีเสน่ห์ อย่างตัวที่เห็นนี้คือเขาจะดำต้องรอดำดำยังไม่มา แล้วก็จะมีดำวายตรงหัวเลยนะครับ ตัวนี้ เป็น ตัวนี้ก็เป็นกินลิน นี่ก็สวย นะครับ จะมีทั้งปลา สวยกับปลาไม่สวยปนกันอยู่ อันนั้นก็โชว่าตัวเล็กๆตัวเล็กไซส์เล็ก มีอุซุริ มาจากหลากหลายฟาร์มครับ แต่นำเข้ามา 100% ปลาชุดนี้ นะครับ ฝากไว้สำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ กับเพื่อนๆนักเลี้ยงทุกท่านว่ามีความสนใจอะไรยังไงก็ ลองศึกษาเพิ่มเติมครับปรึกษาเราได้ปรึกษาผมก็ได้ นะครับ หรือว่าท่านจะทำ ถาดน้ำระบบกรอง วัสดุกรอง ก็ปรึกษาเข้ามาได้นะครับ ไม่มีปัญหา ถ้าคุณชอบธรรมชาติรักน้ำรักปลา เราคือเพื่อนกันนะครับ ติดต่อมาคุยกันนะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับกับน้ำใสๆที่เรา ไม่ค่อยจะได้เจอกัน มาเลยนะครับเป็นเทคนิคใหม่ๆ อีกเทคนิคหนึ่งที่ใส่เข้าไปแล้วน้ำคือใสกิ๊กเลย นะครับ จากน้ำขุ่นๆแก้ปัญหาเรื่องตะไคร่น้ำเรื่องหลายๆอย่างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมเรื่องระบบกรองเราก็ต้องดีด้วยนะครับ ถ้ากรองเราไม่ดีก็มีปัญหาอีกนะครับ <coughs> ฝากไว้นะครับ คลิปนี้สั้นๆ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ